สวัสดีครับพี่น้อง หาผึ้งกับพานโจครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดินหามานานแล้วครับเจอแล้วครับ บักใหญ่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้พานโจเอาเลยนะครับ นี่ครับ รังเล็กๆครับแล้วตัดดูเลยครับ รังเล็กนะครับ ล้นแล้วครับ ถูบแล้วครับมันถูบจุด ถูบสองดอกครับ เหนียวครับ เอาลงมาแล้วครับ หลังขาวจั่วเลยครับ อ่ะ ยาวๆ หลังเหล็กนะครับวันนี้ โอ้ย ขาวจั่ว หัวหน้ามีครับแต่มีไม่เยอะครับ ก็พอนักๆมืออยู่นะครับใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปหาอีกรังครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับ
แม่งนี่เนาะ
ไม่มีของมาใส่นะครับมีถังครับวันนี้ นี่ครับรังแรกนะครับ ใส่คู่นะครับ ขาวสวยครับ เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปแล้วครับ พานโจเดินนำหน้าไปแล้วครับ หลังหนึ่งครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ไปดูเป็นต้นครับ มาแล้วครับ กด น้ำก็มีครับแต่มีนิดเดียว เราตัดเลยครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ หัวมันใหญ่ หัวมันใหญ่ รังเก่า สวยครับ เอาพอได้กิน เจออีกรังหนึ่งครับ ใหญ่ครับหัวน้ำหวานใหญ่มาก แต่ว่าอยู่ข้างแตน เห็นไหมครับ แต่กล้องไม่ดีครับ เดี๋ยว จะเอาแบบไหนเดี๋ยวดูก่อนครับ
จะลำเลยนี่หลายแม่นั่น
ไปแล้วครับพานโจขึ้นแล้วครับ นู่นครับรังผึ้ง ผมก็ไม่รู้จะให้ดูยังไงครับมันมองไม่เห็นครับผมก็ยังมองไม่เห็นเลย <laughs> เดี๋ยวรอชมข้างล่างนะครับ เสียงว่าหัวหน้ำดีครับ แต่ตอนนี้ถูกผมไม่โดนลังแล้วครับลงไปอีกทางหนึ่งละ เดี๋ยวเรามาชมข้างล่างเลยครับครับรังผึ้งครับ ปานโจกำลังเละริมริมครับ เต็นอยู่นี่ครับเต็นอยู่ข้างล่างครับเต็น เอากดใหญ่ เดี๋ยวรอพานโจตอนลงมาครับ แล้วครับมาแล้ว
โอ้หัวหน้ามันคืออยู่กลาง
มาแล้วครับ ไม่ถึงครับ อ่ะ นี่ครับเราไปดูกันข้างล่างครับ ดูน้ำแตกไหมครับ นี่ คนนี้เขาทาเลยครับ ขนาดปิดตาดีนะครับ โอ้ ถ้าได้แบบนี้ก็ คุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอพานโจแป๊บนึงครับ โอ้ สวยเลยครับสวยเลย น้ำใหญ่ครับสำเขียนเลยครับ
ตอนขึ้นเชียงยาวกับตอนลงง่ายเลย
<laughs> นี่เตียนครับนี่ตายครับวันนี้ น้ำสวยครับ <coughs> อ่ะ
เราปิดดีเลย
เด็ด ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ครับได้การครับ ก็ สามลังนะครับวันนี้ ไม่รู้จะได้อีกไหมครับ ลังแรกจะเอาหาย เดี๋ยวเขาก่อนครับ ของแท้ครับลังนี้ของแท้ ไป เดี๋ยวไปชมกันต่อครับจะจะได้หาอีกไหมไม่รู้นะครับ
ดูอีกรังหนึ่งครับ นู่น ทางจอครับ หน้าผมอุ้มหน่อยเดียวครับ ถึงไม้ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นครับ
ต้นครับ รังก็ ตัวอ่อนสวยนะครับแต่หัวหน้าหน่อยครับ ขออนุญาตตัดเลยนะครับหาบนยืนไม่ได้ ครับ หัวหน้าไม่มีเลยนะครับ นี่รังรังสวยอยู่ครับพอได้ยางครับ สี่รังแล้วครับวันนี้ ชั่วโมงเดียวครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วครับ เพราะไปยิงปลอมต่อครับของปลอม ไปดูกันต่อ สรุปผลงานวันนี้นะครับ สีลัง ขาวๆเลยครับ หลังนี้หัวหน้าปิดตานะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ หาผึ้งกินไก่นะครับ นี่ครับ ได้กระปอมมาด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ